สวัสดีค่ะพี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะโอ้ย คนเฮาบัดสิตายก็จักแม่นบ่ยากแรงซะเด้อพี่น้อง การ ไคอยู่ดอกค่าโรงบาลก็เสียเงินค่ารักษาก็บ่หลายปานใด คันแม่นบ่ไคเขาว่าสิให้นอน admit น่ะเขาว่า นอนเบิ่งอั่นพักเบิ่งจักประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่ล่ะ นอนพักเบิ่งบัดนี้ ก็เลยดีขึ้น แต่ก็ยังวินหัวอยู่ดอกนี่ก็วินหัวโคลงเคลงอยู่แต่ว่าก็ยังมาอั่นเว้าให้พี่น้องเราฟังซื่อ วินหัวอยู่แต่ว่ายังเอามาเว้าให้ฟังมาขึ้นไลฟ์ ขอบคุณเด้ออั่นมาแล้วมาแล้วคุณเจ้าขอบคุณหลายๆเด้อมาให้กำลังใจ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ภาคใต้พะนะคุณเจ้า โอ้เจ้าคุณบ่ได้เจ้าคุณบ่แม่นคุณเจ้า <laughs> อ่านกลับขอโทษขออภัยเด้อเจ้าคุณเจ้าคุณ <laughs> โอ้ยขอโทษขออภัยอ่านผิด <laughs> ว่าสิอ่านนั่นเจ้าคุณไว้อ่านคุณเจ้า <laughs> จั่งไปสายตาเป็นบ่ดีแรงเนาะ เกียบแม่นดับแนวมื้อนี้เกียบบ่ได้มาอั่นไลฟ์สดให้พี่น้องเราเบิ่ง ไปเห็นตอนนั้นอั่น ผู้ใดน้อที่อั่นเพิ่นแพะอยู่บ้านนั่นเนาะ อันที่เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์อยู่บ้านกกอกอั่นไปเบิ่งคลิปเพิ่นนั่นเพิ่นฮากแหลฮากแรงฮากจนตายคารถนี่ นั่นล่ะข้อยก็ฮากจั่งซั้นล่ะฮากเอาแท้เอาว่าฮากตั้งแต่มื้อคืนจนสอดเช้าคัก ข้อยว่ามันข้อยสิบ่ยังซ้ำ หลังจากข้อยอวยไลฟ์ไปทางอื่นข้อยเริ่มฮากเลยบัดนี้ เริ่มวินหัวเริ่มฮากเลยโอ้ย อั่น บ่ใส่ผักครับเออนั่นล่ะเจ้าคุณ <laughs> เลยเอิ้นคุณเจ้าเว้าผิด ขอโทษขออภัยเด้อ เกียบแต่มือเจ้าบ่เห็นข้อยเนาะนี่เกียบแต่มือข้อยตาย ข้อยฮากเบิดมื้อเบิดคืนเอาโลดขึ้นไลฟ์สดอยู่คุมื้อบัดสิตายก็สิตายเอามักง่ายพี่น้องเอ้ยอยู่นี่แผ่นดินเวียง โอ้ยหมุนติ้วๆมาว่าแม่นลูกข่าง แมงหิ่งห้อยออกตาว่าซั่น บ่าวต้นเออบ่าวต้นนั่นล่ะ เออนั่นล่ะเพิ่นฮากว่าซั่นเทิงฮากเทิงความดันขึ้น นั่นล่ะนั่นล่ะเพิ่นฮากฮากก็คือเห็นเจ้าของน่ะ โอ้เป็นโรคอันนี้ก็ฮากคือกันพี่น้องเอ้ยโรควินหัวนี่บ่เกี่ยวกับเป็นความดันเด้อ อันนี้บ่เป็นความดันความดันปกติอยู่ไปวัด บ่เป็นความดันบ่เป็นเบาหวานแต่ว่าเป็นโรคอันนี้ก็วินหัวก็ฮากคือกัน แต่พอไปอั่นขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นำเขาบ่ได้ละฮากลูกเดียว สวัสดีค่ะคุณเติมเต็มมิวสิกขอบคุณหลายๆเด้อเติมเต็มมิวสิก ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องนะ เก็บแต่มือข่อยบ่ได้มานั่งเว้าสู่หมู่เจ้าฟังอยู่ซื่อข่อยก็เป็นแต่ละบาทมื้อเช้านี่ ฝนตกเด้อพี่น้องฝนตก ฝนตกจากๆอยู่นี่ ฝนตกแรง สวัสดีค่ะคุณเติมมิวสิก ฝนตก วันเข้าพรรษารอบห้อง ขอบคุณหลายๆเด้อโชคดีเด้อพี่น้องได้บุญหลายๆเด้อเข้าพรรษาปีนี้ผู้ข้าก็บ่ได้ไปวัด ผู้ข้าได้ไปโรงพยาบาลแทนเกียบจะไม่ได้แอดมิดนั่นนี่ <laughs> ดีว่าเขาฉีดยา2 เข็มแล้วก็นอนพักชั่วโมงหนึ่ง เขาก็เลยให้ออกมาหัวจะมานี่ล่ะมาแล้วก็เลยมาอาบน้ำอาบท่านี่ ก็เลยมาอันมาขึ้นไลฟ์สดนี่ล่ะว่าหันกับเขาไปล้างถ้วยเพิ่น เขาไปล้างถ้วยให้เจ้านายยังบ่ทันได้เข้าไปถูเรือนให้เพิ่นอยู่เพราะว่าย้านก้มไปก้มมาย้านวินมองนี่ ก็เลยโจไว้ซะก่อนแต่ว่าแฮ่งมาขึ้นไลฟ์ ฝนตกพี่น้องฝนตกจากจากอยู่น่ะ มืดมัวดินมาแงกหน้าแงกหลังก็บ่ได้ตรงนี้วินหัวดีคือหยังนี่สวัสดีค่ะ3 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุก